สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือจากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านครับ ใครปรบมือขอให้รวย ขอบพระคุณมากๆครับผม บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเมืองร้อยเกินครับ ขอบพระคุณความอบอุ่นวันนี้แน่นจริงๆนะฮะขอบพระคุณตะวันแดงสาดแสงทองร้อยเอ็ดที่ให้โอกาสด้วยใส่ขอเสียงคนโสดในจ้า
ครับผม
และวันนี้มีใครที่มากับแฟนบ้างครับ
บ่มีบ่มี
มี
เพื่อนเพื่อนห้องมาบักแห้งเลยบ่มีบ่มี
ใครที่มากับแฟนวันนี้ทีมเดียวกันกับผมเลยเพราะว่าผมมาร้องเพลงกับแฟน เสียงประมือต้อนรับแอนอรดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นั่งเศร้าฟูมฟายเลี้ยวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่หูมือใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีภัยดอกเด้ออายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้า กลับคืนมาหา สาวนา คน รอ
ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนโอ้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  โอ้ยอยู่น้ำกันเบิดมือมือนี่อยู่น้ำกันเบิดมือ
ฮะ เพิ่งเล่น ขอโทษค่ะ
หัวกระเล่นมือนี่ก็เป็นเค็มๆเนาะ
แม่มาแม่ก็พอมาเบิง ไอ้แล้วตุ้ยบอกเออ
<laughs>
ไหนคะคุณแม่ คุณแม่กับคุณพ่อสวัสดีค่ะอันนี้คุณพ่อกับคุณแม่พี่จูนหรือว่าพี่เต๋านะคะ
สวัสดี
อันลูกเพิ่นมาอยู่น้ำคอย <laughs> นะคะก็สวัสดีทุกทุกท่านก็แล้วกันค่ะแอนอรดีค่ะ
ครับ
เอ้า คุณชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมเด็กชายผู้กัน
อันอื่นก็ได้ อันอื่นก็ได้
ย่านคนบ่จือ
โอ้ยเขาหูจัก
นางเอกสาวเท่าแขนแอนอรดีค่ะ
เดี๋ยว
อีหยังหรอ
ยังซ้ำแข็ง
บอมี่
นางเอกสาวมักผู้บ่าวของทอแขนแอนอรดี
คิด
เตะเขาแต่โกเจ้าของไหมฮะ
สองศูนย์แล้วมือนี่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตะวันแดงสาดแสงทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ เออ
วันนี้เป็นหน้าที่ของคอนเสิร์ต เอ บี นะคะก็คือแอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยรวมไปถึงทีมงานครูก๊อฟแล้วก็น้องๆจากอรดีแบนด์ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของแอนนะพี่บอยแต่ว่าพี่บอยคือเคยมาหลายครั้งแล้วเนาะ
ครับ เคยมาแล้วตอนนั้นมาในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตหมอลำใจ
อ่
ค่ะ
เกินร้อยนะครับมาโชว์เดี่ยวแต่วันนี้มากับแฟนนะครับผม
า ครับผม
สองปี
ผมจะ
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ตะวันแดงอัปเดตใหม่ที่นี่เออเราได้เคยมานะครับแต่วันนี้
อ่า ผมอยากผมอยากจะฝากพี่บอยนิดเดียว
ครับ
มันเป็นครั้งแรกของน้องแอนเบาๆหน่อย มันเป็นครั้งแรกของน้องแอน
เรื่องอะไรเบาๆ
เบาๆหมายถึงว่าเล่นเพลงอย่าอย่าหนักมาก
อ๋อโอเค
ทำไม
ขอบพระคุณ